สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jasminesj569 นะคะ คลิปนี้ก็จะมาถึงในส่วนของคลิปความรักของชาวธาตุดินก็คือ พฤษภกันย์มังกรนะคะ ในช่วงเดือนเนี่ยเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็ มาดูกันดีกว่านะคะ จะเห็นได้ว่าในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับชาวธาตุดินนะ คุณมีโอกาสได้เจอหรือว่า สังสรรค์หรือว่ามีความรู้สึกมันมากกว่าเพื่อนนะคะ คนที่คุณมองหรือว่าคุณรู้สึกว่าพบเจอในช่วงเวลานี้นะ บางคนอาจได้เจอจากเพื่อนก็ได้ หรือว่าเหมือนกับคนที่คุณคุยอยู่อะค่ะ จากเพื่อนรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่มากกว่านั้นได้นะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยลองดูอาจจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎก็ได้นะคะ มีนพิจิกนะคะ ก็ได้เหมือนกันในช่วงเวลานี้ แต่จะเห็นได้ว่ามันมีไพ่แอบทำเกิดขึ้น บางคนที่เข้ามาเนี่ยค่ะ เขาอาจจะไม่โสดจริงๆ หรือว่าตัวคุณเองก็แล้วแต่ที่อาจจะไม่โสด 100% ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้า อย่างไรเสียค่ะ ต้องพิจารณาตามความเหมาะสมนิดนึงเนาะตรงนี้ได้ไพ่ King of Cups เข้ามาเหมือนเป็นจังหวะที่คุณเองอะค่ะ ต้องบริหารอารมณ์ความรู้สึกของคุณเองให้ดีนะคะ ไม่แบบว่าไปสนใจเขามากเกินไป บางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีภาวะความดราม่าเกิดขึ้น ความ เหมือนกับไปหึงเขามาก หรือรู้สึกไปน้อยใจในส่วนของความรักมากเกินไปแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ บางคนอะถ้าบอกว่ามีการกลับมาคืนดีกันไหม มันมองว่ามีอุปสรรคเกิดขึ้น ไปดีกัน คือคุยกันมากขึ้นใช่ แต่ว่ามันยังไม่ 100% เหมือนกับว่าจะเป็นตัวคุณหรือว่าคู่ของคุณก็แล้วแต่ มันมีความรู้สึกที่แบบ กันไม่ให้เขาเข้ามาแบบ 100% นะคะ บางทีอ่ะอาจจะมีคู่แข่งเกิดขึ้นก็ได้ ทำให้คุณค่อนข้างจะลังเลในความสัมพันธ์จากนี้นะว่าจะเอายังไงดี คนที่เข้ามาจะคุยยังไงต่อจะคุยดีไหมนะคะ โดยเฉพาะคนที่เจอจากการทำงานนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวจันขอหยิบเป็น แต่ละราศีนะคะสรุปนะคะ ว่าถ้าเป็นพฤษภนะคะ ตรงนี้ได้ไพ่76 เนาะก็เป็นมองว่าความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้ค่ะ คนที่เข้ามาเนี่ยเขาเหมือนเข้ามาพร้อมกับเงินน่ะ มันมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องแอบแฝงอยู่ในความสัมพันธ์ ถ้าจะเห็นนะมันมีแบบขอใช่ไหมแต่ขอแบบเกี่ยวปากอยู่ใช่ไหมแล้วก็มีไพ่แบบการเงินเกิดขึ้น เข้าใจว่าคนที่เข้ามาดีลกับคุณในช่วงเวลานี้ค่ะ ต้องระวังนิดนึง บางทีเขาอาจจะแบบไม่ได้เข้ามาเพราะรักเรา 100% แต่มันมีผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นได้นะคะ ทีนี้ก็เป็นกันนะคะ ก็กันก็เหมือนกันนะ ตรงนี้มันมีเหตุแบบทำอะไรลับหลังเกิดขึ้นน่ะ แทงข้างหลังได้ แล้วก็ดาวจันทร์เกิดขึ้นคือความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ ถ้าเขาหรือคุณไม่ได้ทำอะไรเบื้องหลังอยู่เนี่ย ก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของชาวมังกรนะคะ ตรงนี้แจ้งว่าของมังกรเนี่ยเนื่องจากก็ไม่แปลกใจเพราะพฤหัสก็อยู่ในเรือนของเขาเนอะก็ต้องให้เขานิดนึงโอกาสของเขาในช่วงนี้เนี่ยเหมือนกับมันเป็นการศึกษาดูใจกันไปถามตอบกันไปแล้วก็เรียนรู้กันไปมากกว่านะคะทีนี้ขอเปิดในแต่ละหัวข้อของชาวธาตุดินนะคะถ้าคนที่เป็นโสดๆเนี่ยค่ะก็เนี่ยมีโอกาสได้เจอนะคนที่คุณเห็นแล้วรู้สึกถูกใจมากๆเลยนะคะเป็นคู่บุญตามกันมาแต่ว่าดูพิจารณานิดนึงถ้าคุณไม่ได้เป็นคนมีคุยหลายคนเขาอะถึงแม้ว่าจะเห็นแล้วแบบถูกใจกันแค่ไหนแต่บางทีต้องเช็คประวัติเขานิดนึงเขาอาจจะคุยกับใครคนอื่นอยู่ด้วยก็ได้นะคะทำให้เกิดความลังเลถึงได้แบบมาหาคุณไม่ได้ 100% นะคะถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะตรงนี้ จะบอกว่ามันมีปัญหาที่แบบ เหมือนคาราคาซังอะมันจะจบลงได้นะต้องปล่อยวางอะค่ะคำไพ่ใบนี้มันเป็นการปล่อยวางให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วถ้าคนที่ความสัมพันธ์แบบ complicated ซับซ้อนนะคะ ตรงนี้นะคะก็ยังจับมือกันไม่ปล่อยนะแสดงว่าก็ยังอยู่กันต่อไปนะคะซับซ้อนต่อไปนะแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะเหมือนกับต้องพุ่งเป้าดูให้ดีดูใส่ใจรายละเอียดต่างๆนิดนึงนะเหมือนกับคุณจะเห็นอะไรได้ชัดเจนมากกว่าปกตินะจะเห็นได้ว่าแบบมีแว่นขยายนะคะส่องดูว่าตัวเองทำอะไรที่ไหนยังไงนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่อยากให้จับผิดนะแต่ว่าบางทีบางคนเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องการจะรู้ทั้งหมดทุกอย่างสิ่งอย่างเงี้ยนะคะแจงจะบอกว่าปล่อยวางบ้างก็ดีเหมือนกันนะคะแล้วก็ถ้าถามความรักที่มีปัญหาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ <laughs> ค่อนข้างจะแบบรู้สึกว่ามันเหนื่อยอ่ะมันหนักเหมือนแบกโลกเอาไว้อะนะคะตรงนี้ไม่จบซะทีเดียวแต่ถ้าจะเห็นเนี่ยนอกจากการแบกโลกแล้วอ่ะเขายังแบบเดินขึ้นไปแล้วมันมีความชันเกิดขึ้นแสดงว่า มันไม่ง่ายเลยความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วก็ที่จะคือถามว่ามีปัญหาจะแก้ไขได้ไหมต้องใช้ความพยายามอย่างหนักนะคะมากหนักมากนะคะถ้าคนเก่าๆจะวนกลับมาไหมนะคะโดนช็อตประสาทเลยนะคะมีโอกาสแต่วนกลับเข้ามาแต่เมื่อแบตหมดเมื่อไหร่เขาก็หายไปเหมือนเดิมนะคะถ้าถามถึง ชายรักชายเป็นยังไงบ้างคะ มันเป็นฟางเส้นสุดท้ายอ่ะมันกำลังจะไปแล้วอะค่ะ คุณต้องปล่อยให้ได้มากที่สุดอะประคองฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยให้ได้ถ้าเป็นหญิงรักหญิงนะคะตรงนี้ก็ไพ่แบบโดนปักหลังเกิดขึ้นค่อนข้างจะเยอะเนาะก็ยังไงก็ต้องระวังนิดนึงนะคะเขาอาจจะ มีคนที่ทำอะไรลับหลังคุณก็ได้นะคะขอไพ่ Oracle 3 ใบนะคะ ได้ไพ่ Heart Broken นะคะก็ค่อนข้างจะมีความเสียใจเกิดขึ้นเศร้านะคะรู้สึกถึงการแยกห่างจากกันได้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นตรงนี้ได้ไพ่ Photograph นะคะคือบางคนอาจจะคิดถึงกับอะไรที่มันดีๆในอดีตแจงเข้าใจได้นะว่าบางทีคนเราเนี่ยมันไปไม่ได้อะเพราะเราจะจมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีต เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนั้นเขาทำดีกับเรามากเลยนะวันนั้นเขาแกะปูให้เราเขาทำโน่นทำนี่คือทำดีกับเรามากแต่มันแค่นิดเดียวที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เปลี่ยนไปเลยหรืออะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นทำให้มันเปลี่ยนไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องอยู่กับปัจจุบันอะ เราต้องอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้อะตอนนี้เขาไม่ดีคือเขาไม่ดีอะเราไม่ต้องแบบไปกลับไปคิดว่าอ๋อตอนนั้นมันดีมากตอนนี้มันไม่ดีก็คือไม่ดีอะค่ะ เนาะแล้วก็ได้ไพ่ Cassette นะคะ คิดเยอะนะคะวนไปวนมานะคะแล้วก็ replay event นะคะค่อนข้างจะพ้องกันมากๆในส่วนของไพ่ Oracle คือเหมือนกับบางคนเกิดความอกหักเสียใจเกิดขึ้นแต่คุณยังจำแล้วมันก็ยังเป็นภาพวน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 กับเหตุการณ์ครั้งนั้นอะไรก็แล้วแต่ให้ใส่ใจตัวเองแล้วรักตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะมันทำให้คุณก้าวข้ามผ่านเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีอ่ะไม่ยุติธรรมไม่โอเคไม่แฟร์ได้นะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ